ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านมาอยู่กับความมหัศจรรย์อัศจรรย์พันลึกของเจ้ากรรมกันนะ เจ้ากรรมก็คือการกระทำมาโยมนะที่เคยได้อธิบายกับญาติโยมไปทีนี้มามองลักษณะของเจ้ากรรมอีกแบบหนึ่งดู เจ้ากรรมเนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับสสารนะที่มันไม่สูญสลายไปไหนนะเมื่อเราทำมันลงไปแล้วเนี่ยผลของมันเนี่ยจะคอยติดตามแล้วก็แสดงผลอยู่เสมอ ลูกเล่นของมันอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมโยม คือมันคอยสนับสนุนเรา เราทำดี ฝ่ายกุศลนะทำดีคิดดีพูดดีทำดี สิ่งดีๆมันจะคอยสนับสนุนเรา ค้ำชูเราส่งเสริมเรานะ เหมือนกับพระอนุรุตนั่นนะที่ท่านเก่งเรื่องของทิพจักษุญาณก็คือ เล็งญาณที่จะช่วยพระพุทธเจ้าในงานที่จะช่วยเหลือผู้คนที่เข้าข่ายพยานด้วยบางคนเขากำลังเข้าขั้นที่จะสำเร็จ ก็ไปช่วยไปแนะนำเขาอย่างนี้นะ เจ้าชายอนุรุตเนี่ยท่านเกิดมาด้วย การที่ไม่เคยประสบกับคำว่าไม่มีเลยเพราะว่ามีครั้งหนึ่งในอดีตชาติท่านเป็นคนยากไร้แล้วก็ได้ใส่บาตรเนาะ ใส่บาตรพระเถระที่ออกมาจากนิโรธสมาบัติเนาะจากการปฏิบัติเนี่ยแหละนะแล้วก็อธิษฐานว่าขออย่าได้เจอคำว่าไม่มีเลยนะบุญครั้งนั้นเนี่ยมันค้ำชู นะเป็นกุศลที่ส่งเสริมท่านดังในชาติที่ท่านอยู่กับพระสมณโคดม นะพระพุทธเจ้ายุคปัจจุบันนั่นเองนะ ท่านก็ไม่ได้ประสบกับคำว่าไม่มีอีกเลยนะ บุญมันค้ำชูเนี่ยอย่างนี้แหละกรรมเนี่ยมันส่งเสริมได้เหมือนกันแต่ มันส่งเสริมได้มันก็ซ้ำเติมได้พูดกันไปตรงๆไปเลยนะ เออ ใครกระทำสิ่งที่เป็นฝ่ายอกุศล กรรมชั่วนะ คิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว แบบนี้นะ คอยเลยมันเหมือนสสารน่ะมันไม่ระเหยมันไม่หายไปไหน มันรอแต่จะมาซ้ำเติมเรา อย่าได้จังหวะแล้วกันมันมาแน่นอน เห็นไหมดูแล้วมันเหมือนน่ากลัวไหม ก็น่ากลัวไว้ก็ได้นะแต่ว่าเราต้องมีสติระมัดระวังไว้นั่นเองจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะ ใครทำดี แล้วก็อนุโมทนาบุญกับเขาไป อย่าเผลอไปว่าใครใครทำดีเอ้าฉันไม่อิจฉาใครแต่ไม่อยากให้ใครได้ดีให้แบบนี้เนี่ยไม่ดีแล้วใช่ไหมดังนั้นระมัดระวังทุกเมื่อเลย ใครตกทุกข์ได้ยากถ้าเราช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยเหลือเข้าไป ใครทำดีอะไรเราก็อนุโมทนากับเขาไปนะแล้วดีใดที่เรามีโอกาสได้ทำก็จงทำ แบบนี้แหละก็ ดีนั้นแหละจะกลับมาส่งเสริมกับเรานี่แหละคือกรรมที่เราสร้างให้มันดีขึ้นมาได้ดังนั้นคุณโยมกรรมดีตั้งแต่แรกคืออะไรรู้ไหมแบก่อนแบขวาทับซ้ายก่อนแล้วหลับตานึกพุทโธทำสมาธิก่อน นี่แหละรับรองเป็นกรรมดีที่คอยส่งเสริมญาติโยมแน่นอนดังนั้นคุณโยมสร้างกรรมดีกันนะเดี๋ยวกรรมดีคอยค้ำชูเราทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร